อีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้ก็ต้องส่งการบ้านคุณผู้ชมนะครับอันนี้เรียกว่ามาส่งการบ้านที่ถามว่า แล้วชาวนา ปีนี้ รัฐบาลจะครบวาระ4 ปีแล้วประกันรายได้ ส่วนต่างข้าวจะได้หรือไม่ น้ำท่วมเสียหายอยู่ภาคอีสานส่วนใหญ่เนี่ยนาข้าวที่เสียหายในภาคอีสานนะครับลุ่มน้ำเจ้าพระยาภาคกลางนี่เขาเกี่ยวเสร็จแล้ว นะครับข้าวกล้าไม่เสียหายจะเสียอยู่บ้างก็นาปลังที่ทำเสี่ยงดวงแต่ว่าพี่น้องทางอีสานนี่เป็นนาปีกระทบโดยตรงเลยทีเดียว เรื่องนี้เนี่ยทางรัฐบาลได้เตรียมเงินเอาไว้ในการประกันรายได้ข้าวในปีที่4นะครับ 4,670,000 ครัวเรือนนะครับตั้งงบประมาณไว้ทั้งสิ้น 1.5 แสนล้านครับ 1.5 แสนล้าน นะครับก็มีโครงการที่รัฐจะจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนประกันส่วนต่างนี่ 86,740 ล้าน นะครับโครงการคู่ขนานก็มีโครงการเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวชะลอการขาย นะครับอันนี้ก็จะช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,500 บาทต่อรายต่อ 1 ตัน นะครับและโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ยร้อยละ 3ให้กับสหกรณ์ที่ชะลอการขายข้าวหรือเก็บสต็อกข้าวไว้นะครับอันนี้ก็ช่วยอีก 8,022 ล้านบาทเศษ และโครงการไร่ละ 1,000 บาท เป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่เกินครอบครัวละ 20 ไร่ เป็นเงินอีก 55,364 ล้านบาทเศษโครงการนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้นที่รัฐบาลจะจ่ายช่วยเหลือพี่น้องชาวนา นะครับทุกภาคนะครับรวมแล้ว1 ล้านโทษทีครับ 150,127 ล้านบาทเศษครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลเอาไปช่วยเกษตรกรชาวนาโดยตรง จะบอกว่าชาวนาขายข้าวได้ราคาถูกราคาถูกแต่นี่คือเงินที่รัฐต้องทุ่มต้องถมลงไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับซึ่งแตกต่างจากคนที่มีอาชีพอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรรม นะขาดทุนก็ขาดทุนไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ยังได้รับการดูแลอยู่ 150,000 นะครับกว่าล้านที่จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณทิพานันท์ก็ได้แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรทราบนะครับว่า ท่านสามารถที่จะตรวจเช็คสิทธิ์ นะครับว่าท่านจะได้รับเงินหรือไม่ นะครับผ่านถูกต้องไหมนะครับเพราะว่า เขาก็จะเริ่มจ่ายงวดแรกในเดือนนี้ครับตุลาคมเนี่ยนะครับซึ่งผมกำลังรอดูว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เรื่องนี้จะเข้าคณะรัฐมนตรีไหมถ้าเข้าคณะรัฐมนตรี ถ้าเข้าวันพรุ่งนี้แปลว่าอนุมัติเงิน 150,000 ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับจ่ายส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย นะครับก็ขั้นตอนหลังจากนั้นก็นำไปสู่การจ่ายเงินให้กับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาต่อไป แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับเพราะว่าเขาตั้งเป้าไว้ทั้งหมดเนี่ย33 งวดนะครับที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนางวดแรกก็นี่แหละตุลาคมเร็วสุดก็น่าจะ19ถ้าไม่ทันก็ภายในสิ้นเดือนนี้ภายในเดือนนี้ภายในปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วไปสิ้นสุดเอา22โทษทีครับ20ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะไปสิ้นสุดนะครับที่จะจ่ายเงินทั้งหมดรวมแล้ว33งวด นะให้กับ พี่น้องชาวนานะครับตอนนี้ท่านเข้าไปในเว็บไซต์ของ ชื่อเว็บไซต์นะครับ chongko.inbaac.com นะครับเข้าไปนี้พอเข้าไปเสร็จปั๊บก็หรือจะนี้ก็ได้ครับเนี่ยคุณผู้ชมมีมือถือเนี่ยสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้พอเด้งขึ้นหน้าจอปั๊บก็ กรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับกรอกเข้าไปพอกรอกเข้าไปปั๊บก็จะขึ้นหน้านี้พอขึ้นหน้านี้ครับเราก็จะเห็นว่าของเราผ่านเรียบร้อยไหมอะไรไหม นะครับพอเงินเข้าแล้วเราก็เช็คกับธกส.อีกทีว่าเงินเข้าแล้วยังนะครับก็ไปเข้า ในส่วนแอปพลิเคชันของธกส.นะครับธกส. A Mobile นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่รัฐบาลให้บริการพี่น้องประชาชนโดยใช้สื่อสารออนไลน์ทั้งตรวจสอบได้ว่าเราจะได้ตังค์ไหมนะครับแล้วพอ จะได้ตังค์แล้วเนี่ยรู้ว่าได้แล้วเนี่ยแล้วเงินเข้าเมื่อไหร่ก็ไปตรวจสอบได้นะครับทั้งหมดอยู่ในมือถือของเราได้ทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมครับเงินจะผ่านไปถึงมือเกษตรกรชาวบ้านโดยตรงโดยที่ไม่ตกหล่นไปผ่านพ่อค้าคนกลางไม่ผ่านโรงสีไม่ผ่านนายหน้าไม่ผ่านนักการเมืองไม่ผ่านใครทั้งสิ้น ออกจากกระเป๋าของรัฐก็ไปเข้ากระเป๋าของชาวบ้านโดยตรงกระเป๋าของรัฐไปเข้าธกส.ธกส.ก็ไปเข้าบัญชีของชาวบ้านชาวบ้านก็กดเงินไปใช้ไปอะไรต่างๆได้ นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่ง